สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอพิมาย ตำบลทุ่งสำริด เราจะพามาเที่ยว อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริด มาดูทางเข้า อันนี้เป็นป้ายทางเข้าสวยงามมาก ป้ายเขาเขียนไว้ทางเข้าถึง อนุสรณ์ประมาณ 3 กิโล 3.5 กิโลนะคะ ไป เราไปดูกัน วันนี้เราก็มากับ โลอาทิตย์ตกดิน แต่ตอนนี้แดดแรงอยู่ นิดๆ แต่ถือว่าสวยค่ะ นี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อนุสรณ์สถาน เราไปดูกัน นี่เป็นทางเข้า ถึงแล้ว คนไหนย่าโม คนไหนย่าเหลือวะเนี่ย <laughs> พื้นที่โล่งสวย อ๋อ นี่ก็เป็นป้าย ก็โอเคนะ บริเวณรอบๆต้นไม้รอบเขียว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว อนุสรณ์สถานวีรกรรม ทุ่งสำริด อำเภอพิมาย ตรงนี้เป็นตำบลทุ่งสำริดนะ จังหวัดนครราชสีมา เราไปดูกัน บริเวณรอบๆ น่าเที่ยวมาก ค่ะ อันนี้เป็น ศาลสถิตดวงวิญญาณ นางบุญเหลือและวีรชน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า ย่าเหลือ เรามาต่อกันนะ ตรงนี้คือศาล สถิตดวงวิญญาณ นางสาวบุญเหลือ และวีรชน ที่นี่เขาก็จะเรียกกันว่าย่าเหลือ เราไปดูต่อ อนุสรณ์สถานละกัน บริเวณรอบๆ เนาะ น่าเที่ยวมาก อันนี้ก็ จะเป็นการแปลอักษร เลข 9 ของรัชกาลที่ 9 เรามาดูกันต่อ เขาเล่ากันว่า เมื่อคราวย่าโม เป็นผู้นำชาวโคราช ภาคอีสานจะเรียกนครราชสีมาว่าโคราชนะคะ เข้าต่อสู้ กับฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ ได้ชัยชนะ ณ ทุ่งสำริด ก็คือตำบลสำริดนี้ ที่ อำเภอพิมายนี้ มีสตรีผู้กล้าหาญ ที่ร่วมต่อสู้ด้วย อีกหนึ่งท่านก็คือนางสาวบุญเหลือ ซึ่งเป็นผู้ที่ พลีชีพ ด้วยการจุดไฟทำลายเกวียน ที่เขาบรรทุก ดินระเบิด จนตัวเองตาย เพื่อชัยชนะเลยนะเนี่ย ดูน่ายกย่องมาก ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า ย่าเหลือ สวยไหมดู โอ้ จริงๆผู้หญิงก็เก่งนะเนี่ย ที่นี่ก็เป็นที่ไหว้สักการะนะคะ เป็นที่จำลอง เรื่องเล่าความเป็นมา ของย่าเหลือและย่าโม ผู้หญิงแกร่ง โอเค พื้นที่รอบๆก็ที่เที่ยว เยอะเลย พิพิธภัณฑ์ ถ้าใครอยากดูก็ อยู่ด้านซ้ายมือ อยู่อาคารด้านซ้ายมือ เราเข้ามาเจอเลย เป็นประวัติความเป็นมาของที่นี่ สวยมาก สวยนะ เนี่ย บ๊ายบาย เจอกันใหม่เพื่อนๆ